ขายผ้าบนดอย กบ ปภัสราไหนว่าแต่งเศรษฐี คืนฉายานางซิน ลบฉายานางซิน สามีขอกลับไปหาภรรยาเก่า บั้นปลายกบ ปภัสราหนีทำสวนขายผ้า ปลงชีวิตมอบสมบัติให้วัดหมด นอกจากเธอจะทำละครค่ายปภัสราโปรดักชั่นของตัวเอง ทำไร่องุ่นหลายสิบไร่ที่สระบุรี นำผลผลิตที่ได้มาทำเป็นขนมชนิดต่างๆวางขายแล้ว ล่าสุดเธอไม่ยอมอยู่ว่าง ปิ๊งไอเดียเปิดบ้านสะสมตุ๊กตากบ ที่ปลูกบนพื้นที่กว่า 10 ไร่ในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป โดยมีไฮไลท์เด็ดอยู่ที่บริการเมนูอาหารที่ปรุงด้วยผักสดๆที่ปลูกเอง เพราะกลับไปบ้านที่สุพรรณ บ้านเราปลูกมะนาว มะม่วง ชะอม ผักชี ต้นหอมฟักทอง ปลูกแต่ละอย่างตามฤดูกาล อย่างที่เห็นในไอจี เวลากลับมาที่นี่ กบชอบใส่เสื้อคอกระเช้าเดินเล่นในสวน หรือนุ่งโจงกระเบนเดินเล่นริมคลอง จะสังเกตว่าคนสมัยนี้ชอบย้อนคืนสู่ธรรมชาติแทบทั้งนั้น ส่วนเราเองอาศัยอยู่ตรงนี้มานาน จึงคิดว่าถ้าเราแบ่งโซนบ้านที่อยู่ ให้แขกได้มีจุดเช็คอินถ่ายรูป จากนั้นค่อยมากินอาหารที่บ้านกบ โดยไฮไลท์อยู่ที่อาหารของเราเป็น chef's table เมนูบ้านๆ ทำตามวัตถุดิบที่เรามีในไร่ เป็นผักที่เราปลูกเองไม่มีสารพิษ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานกี่ปี และล่าสุด อดีตนางงามดังก็ได้โพสต์ภาพสุดชิคในการมาเที่ยวเหนือ โดยรับบทเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าชาวเขาและชุดชาวเขา จนแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่ เล่นเอาซะนึกว่าเป็นแม่ค้าจริงๆเลยนะคะเนี่ย แต่จะว่าไปคุณกบสวมชุดชาวเขาก็น่ารักและสวยมากๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่ตั้งแต่เจ้าตัวมีครอบครัวก็พักงานในวงการบันเทิงไปนานเลยทีเดียวสำหรับดารามากฝีมือกบ ปภัสรา หลังจากที่เจ้าตัวอยู่กินกับสามีอย่างคุณเอพรเทพมาเกือบ 20 ปี และยังมีลูกสาวน่ารักร่วมกันอีก อย่างที่รู้กันดีว่าคุณเอนั้นเคยมีภรรยาเก่ามาก่อน นั่นคือคุณศรีสกุล แม้ว่าทั้งคู่จะจบกันไปนานแล้ว แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่ โดยก่อนหน้านี้สาวกบออกมาเล่ารายละเอียดว่ารับได้แม้สามีจะเคยมีลูกมาก่อน ตนเองกับคุณศรีสกุลก็สนิทกันมากพอสมควร อย่างเช่นเวลาที่มีเทศกาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานปีใหม่คริสต์มาส เราก็นัดกินข้าวมีความสุขดี ครอบครัวเราดีมาก ไม่ได้มีปัญหายังไง อยู่กันอย่างเข้าใจและเป็นตัวเอง ดูแลอบอุ่นมาก หลายคนบอกว่าตนเป็นเหมือนซินเดอเรลล่า ก็อาจจะเป็นแบบนั้นด้วยความที่เป็นนักแสดงมาก่อน และเราไปคบกับคนตระกูลดัง ทุกวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เราสองคนห่างกันเกือบ 20 ปี ไลฟ์สไตล์ต่างกันมากพอสมควร แต่อยู่กันไปสักพักก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ